เดือนโจนี้ได้
ดอกเยอะจังเลย จากไหนเนี่ย
กูจะอัดเทปแล้วอย่าพูด ไอ้พี่นี้ลงมาแล้วตั้งแต่ พี่ นี่ อันนี้เป็นอันนี้เป็นกุหลาบ
เป็นกุหลาบนะคะ
กุหลาบกุหลาบ
เท่าไหร่คะ
นี่อันนี้ราคาเจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาทค่ะ
ครับ
สีแดงนะคะ อยากสีแดงอยากได้สีแดงสีแดงก็เหมือนเจ็ดร้อยเหมือนกันเหมือนกันใช่ไหม
สีแดงก็เหมือนกันเจ็ดร้อยบาทนะครับครับครับ ตอนนี้จะเหลืออยู่ทั้งหมดสิบกล่องเหลืออยู่แค่ห้ามากเลยครับมันเป็น
อ๋อเลยอ๋องั้นเอาอันนี้เนาะ
มันเป็นกุหลาบกุหลาบสบู่นะครับ
อ่าเอากุหลาบ อ่า แล้วคุณสาว
ทีเนี้ยมี
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตมีช็อกโกแลตมี
อืม
ลูกอมและมีลูกหมีนะครับ
อ๋อโอ้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ หนึ่งพันสองร้อยบาท
หนึ่งพันสองร้อยบาท เอาดูดอกไม้ค่ะดอกไม้เป็นช่อเป็นช่อ
เป็น ช่อเป็นช่อนะครับ
ขอขออ่า ปีนี้ความรัก อ่า ความรัก อ่า ความรักสวยๆอ่า สีแดง
นะครับ สีแดง
อ่า สีแดง สีแดงเท่าไหร่คะ
สีแดงนี้หกร้อยบาทครับ
หกร้อยบาทอ่ะสีแดงสวยหกร้อยบาท
เราไม่จำเป็นต้องเป็นวัยรุ่นถึงจะเป็นผู้ใหญ่เราก็ให้มอบให้กับครอบครัวได้นี่ก็เป็นโทนสีขาว
อ๋อพอดีมีความรักก็ต้องสีแดงไว้ก่อนเท่าไหร่จ๊ะ
นะครับพรีเมียมอันนี้คือหกร้อยบาท
หกร้อยบาทเนาะ
ครับก็ถือว่ายังไม่แพงนะครับก็ยังก็ยังยังซื้อยังยังซื้อจับจองได้อยู่
ยังไม่แพง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อจับจองได้อยู่เนาะงั้นเอาอันนี้นะเอาอันนี้เอานี้อันนี้อันช่อหนึ่งค่ะ
อันนี้ช่อหนึ่งนะครับ สีหวานเป็นโทนสีชมพูนะครับชมพูซึ่งดอกโตมากเลยอันนี้เป็นกุหลาบออกดอกสวย
อืม กุหลาบนอก
นะครับอันนี้
นี่ two-tone อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ค่ะอันนี้ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับอันนี้หกร้อยบาทอันนี้แปดร้อยบาทอันนี้
เอา เอา อันนั้นเป็น two-tone
อันนี้เป็นอ่าเจ็ดแปดดอกนะครับอันนี้
two-tone เจ็ดแปดดอก
ครับอันนี้เป็นแปดร้อยบาท
อืม
สวยมากเลย
อันนั้นซื้อไปให้สามีที่บ้านฟังสไปร์สไปร์
วาเลนไทน์ปีนี้ดอกไม้แพงมากครับมากกว่าปีก่อนๆอย่างมากเลยก็เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อ
อืม
ภาคเหนือมันหนาวมากนะครับแล้วก็มันก็เลยทำให้ดอกไม้มันไม่ค่อยออกดอกก็ทำให้ราคาต้นทุนเนี้ยสูงกว่าปีที่แล้วถึงสองเท่า
แล้วดอกไม้ที่มีสั่งมาจากไหนบ้าง
ดอกไม้ที่สั่งรอบนี้นะครับสั่งของเมืองไทยหมดนะครับเป็นของเอ่อที่เชียงใหม่ที่ตากที่เชียงรายนะครับแต่ว่าคุณภาพดีมากยอดเยี่ยมแต่ราคา ค่อนข้างจะสูงเยอะต้นทุนเนี่ยตกดอกหนึ่งประมาณห้าสิบบาท
อืม
เราต้องขายดอกละหนึ่งร้อยขึ้นไป ตอนนี้ที่ขายอยู่ก็คือขั้นต่ำของช่อดอกไม้ก็คือห้าร้อยบาทแปดร้อยบาท หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สามพัน ครับ
ในตอนนี้มีออเดอร์เข้ามาบ้างไหม
ออเดอร์มีเข้ามาอยู่ประปรายครับ ก็แต่ก็คิดว่ามันก็ต้องขายขายได้อยู่แล้วครับพอวันที่ สิบสาม สิบสี่ เนี่ยก็คิดว่าจะขายขายดีทุกปี และปีนี้ดอกไม้ที่สั่งมาสั่งน้อยไม่ได้สั่งเยอะ สั่งเอาแค่ปริมาณที่สามารถจะขายได้ สั่งเยอะสั่งทุกปีจะสั่งอยู่ สองพัน ถึง สามพัน ดอก แต่ปีนี้สั่งอยู่แค่ประมาณ พัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ดอกครับ
สีอะไรเราเนี่ยสีอะไรเป็นพิเศษครับปีนี้ที่สั่งมา
สีแดงครับก็ยังยังยืนหยัดด้วยสีแดงอยู่ตลอดครับ ก็ในวันในวันวาเลนไทน์ปีนี้นะครับ ก็เอ่อขอเชิญทุกคนนะครับที่มีความรักไม่ว่าจะเป็นความรักของหนุ่มสาวหรือความรักของครอบครัว หรือว่าความรักให้กับพ่อแม่หรือให้ญาติผู้ใหญ่ สามารถมาสั่งจองได้นะครับ มาสั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่ร้านภาณุวัฒน์นะครับเอ่อสามารถบอกหมายเลขโทรศัพท์ได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก สี่ สี่ วันที่ สิบสาม กับ สิบสี่ ยังมีออเดอร์เยอะแยะมากเลยครับ ขอเชิญได้เลยนะครับ